ตัวบริษัทดอกบริษกรุปจำกัดอย่างเป็นทางการกับงานเพิ่มสกิลติดอาวุธนักธุรกิจดอบริษฉลองยอดจ่ายกำไรให้กับสมาชิกปี2564จำนวน260ล้านบาท ฉลองยอดจ่ายกำไรให้กับสมาชิกให่ปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแอปพลิเคชันสุดยิ่งใหญ่ Drop r i c h App Shopping ออนไลน์ที่สอนสร้างรายได้ผ่านมือถือแอปพลิเคชันที่รวมทั้งธุรกิจสุขภาพและความงามคุณนน้ำตลาดแบบ Affiliate Program ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งของเองมีระบบดูแลแบบ one stop service ซึ่ง r o b r i c นั้นก่อตั้งขึ้นในปี2021โดยคุณกุมภาปุยฝ่าย CEO คนเก่งพร้อมทีมกำลังสำคัญอย่างควรเอกพันชมห่วงและควรวสิรุธจันสีซึ่งภายในระยะเวลานหนึ่งปีมีสินค้า10แบรนด์สมาชิกถึง1ล้านคนและสร้างกำไรให้สมาชิกกว่า260ล้านบาท งานนี้3มผู้บริหารคุณกุมภาปุ๋ยฝ้าย CEO คุณเอกพันธ์ชมห่วงและคุณวศิรุจันรศรีได้จัดงานเพิ่มสกิลติดอาวุธนักธุรกิจ drop rich พร้อมตั้งเป้า roadmap to success ยุทธศาสตร์5ปีในปี2023พร้อมมุ่งสู่อันดับหนึ่งของ E-Commerce ธุรกิจและความงามระดับเอเชีย รู้สึกตื่นเต้นตมากๆนะครับที่มีเพื่อนๆมาร่วมงานวันนี้เพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆมาวันนี้ก็ไม่สามารถมีงานวันนี้ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนี้คือตอนแรกเรามองเห็นว่ายังไม่มีแพลตฟอร์มที่รวบรวมอาหารเสริมตรงนี้เราก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสก็เลยทำแพลตฟอร์มนี<อ>้ตอน<อ>นี้สามารถดาวน์โหลดได้3ามสค่ายจะเป็น Apple Android แลวก็ Huawei ได้ทั้ง3ค่ายแล้วครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยคือเราพยายามที่จะออกแบบแอปพลิเคชันให้เข้าถึงผู้คนได้มากที่สุดให้เป็นสากลก็คือในหมวดของ Apple ของ Huawei แล้วก็ของบริษัท Google นะก็ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถที่จะทำจ่ายเงินให้เป็นมาตรฐานตามตามมาตรฐานการช้อ,ป,อปปิง้งสโบปิ้งทั่วไปให้ให,ให้มีมีความเป็นสากลมากขึ้นเป็นการรวมไปไหลายแ การลงในแหล่งใหม่อันดับแรกก็ต้องตรวจสอบเรื่องคุณภาพก่อนนะครับว่าผ่านตอยอไม้แล้วก็ได้มาตรฐานโรงงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีสินค้าทดลองมาให้สมาชิกได้ลองเทสลองใช้ดูว่าใช้แล้วเกิดผลลัพธ์หรือเปล่าแล้วก็สามารถเซ็นสัญญาเอาเข้าร่วมได้เลยคือในอนาคตเนี่ยก็คือเรามีเรามีแผนที่จะสเกลไปในระดับที่ภูมิภาคเอเชียครับแล้วก็หนึ่งเลยเนี่ยพยายามที่จะทำเปิดหลายๆประเทศ ให้มีเป็นสาขาของดอบลิสแต่ละประเทศเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงของคนที่ใช้งานมากที่สุดครับแล้วก็แผนของถัดไปก็คือเป็นในเรื่องของการสเกลเป็น,นเรื่องของธุรกิจต่างๆที่สามารถที่จะทําในเรื่องของดอบลิตได้ก็เป็นเรื่องของนเพาที่วางแผนกันไว้ใน2-3ปีขา้างหน้าคือคนต่างประเทศก็สามารถกาสั่งได้เหมือนกันอย่างงี้ใช่มครับใช่ใช่ใครับ ซึ่งโดยแอปพลิเคชันของเราครับก็มีการทำในระบบของการแปลภาษาในประเทศต่างๆที่ที่จะไปรองรับที่ที่จะหาฐานลูกค้าในต่างประเทศได้ง่ายการโหลดครั้งแรกเราก็มีคูปองประมาณสามร้อให้สมาชิกได้สามารถเข้ามาช้อปปิ้งในแอปได้นะแล้วสมมติถ้ามีการสั่งซื้อเนี่ยเราก็จะมีแจกคูปองอยู่เรื่อยๆก็อยากจะฝากทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้กับบริษัทนะครับบริษัทจะมีการเทรนการสอนแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันก็สำหรับรอดดิ้นแล้วนะที่ก้าวถึงจุดนี้ก็ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนตอนนี้ก็เราเพิ่งเปิดมา1นปีนะครับก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของเราและอยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมสร้างธุรกิจดีๆแบบนี้แล้วก็ส่งมอบอาหารเสริมดีๆให้กับคนไทยและคนต่างประเทศกัน อยาให้ัในเรื่องนวัตกรรมกับไอพูดชั่นหน่อยแล้วกันนะคะก็ทางผมก็เป็นตัวแทนของฝั่งบริษัทในฝั่งของเทยูยี่นะครับก็คือทางทางบริษัทเนี่ยก็คือไม่ไม่ไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาระบบอยู่ตลอดเวลาก็คือทุกทุกคนที่บริษัททีมหลังบ้านทั้งหมดเนี่ยก็คือพยายามหาโซลูชันหานวัตกรรมใหม่ๆที่เดินมาตอบโจทย์ในเรื่องของการขายออนไลน์การทําการตลาดออนไลน์ให้มันง่ายที่สุดแล้วก็ ทางทางเราเนี่ยก็คือขอสัญญาว่าเราจะพัฒน,นาอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุดแล้วก็ทําให้ทุกคนที่เข้ามาจอยในธุรกิจนี้ครับก็คือมีรายได้มากขึ้นและเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้มากขึ้นครับ